พี่เจเน็ต เขียวนะครับ ชิมดี
โอ้โห
อีนี่บอกพี่
มีจับจมูก
ดู
เรามาลุ้นช่วยกันครับ
ต่อยต่อยตุ้ยตุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่ประมาณครึ่งนึงพี่
เป็นไงนะ
หอมเครื่องเทศกลิ่นขึ้นมาเลย นี่น่าอร่อยมากๆนะครับ
เดี๋ยวขอถามนะครับทำไมคุณดำจัง
ดำพ่อมันสิไม่เกี่ยว
สวย
นี่มอสีวอคนละมีสีวอก็มีนี่
มีข่าวเรื่องไปทำรีสอร์ทอยู่ที่จังหวัดอะไรเกาะช้างใช่ไหมลงทุนไปเยอะไหมพี่
เกือบ10 ล้านเนี่ย นี่เพื่อนยังติดหนี้อยู่2 ล้าน
แจกฟรีครับแจกฟรีทำข้าวเลยครับ
ขอให้รวยๆครับ
ผม
โอ้โหดาราเว้ย
หมดแถวตุ้ง ตายหัน เฮ้ย โว้ย พิษเทพไปกับทิศเทพนั่นเราต้องทดสอบสติก่อนว่าพนักงานในร้านครัวสแตกแดกตับนี่มีสติสตังในการบริการแขกอยู่หรือเปล่าเราต้อง ขวาหัน เฮ้ มาไหมบ่ยังก่อนนะ
มาใหม่ค่ะ
มาใหม่ วันนี้เรามีภารกิจพิเศษ ที่ผ่านมานี่ร้านเราก็ได้ช่วยเหลือ สังคมในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าแจกอาหารแจกคงแจกข้าวบ้างวันนี้เราก็จะมีภารกิจเราจะทำอาหารเพื่อไปแจกพี่ๆน้องๆของพวกเรานี่แหละช่วยกัน พี่จะมีแขกรับเชิญพิเศษ รู้จักอ้ำพัชราภาไหม
รู้จักครับ
รู้จักต่ายอรไทยไหม
รู้จักครับ
ที่ไล่มาเนี่ยไม่มา แต่วันนี้สวยกว่า ตั๊กแตนสวยกว่าที่ไล่มาทั้งหมดเคยดูเรื่องแจ่มยโสธรไหม
เคยดูครับ
นางเอกชื่ออะไร
เจ้ย
เอ้ย เจ้ยฉากไหนที่
เจ้ย
ฉากไหนที่ชอบเป็นฉากเงินล้านฉากนั้นน่ะ
อยู่ในทงนานะคะ
อยู่ในธงนาทำอะไร
ที่ว่า ชาวบ้านนะคะ เจ้าอยากได้ดอกนั้นเจ้าอยากได้ดอกนี้เจ้าอยากได้เจ้าอยากได้
เล่นให้ดูหน่อยเล่นให้ดูหน่อย เล่นให้ดูหน่อย เดี๋ยวให้เจ้าของที่เขาเล่นเองมาเลย
เป็นฉากที่ติดตึงติดตรา
พี่เจเน็ตเขียวเชิญครับ
เจ้าอยากได้ดอกบัวนั้นเจ้าอยากได้ดอกนั้น
มันเล่นยังไงพี่เล่นยังไง
ไอ้เอ็มจ้าดอกบัวงามงามเจ้าอยากได้อะอยากได้เอ้ยอยากได้อยากได้ เจ้าอยากได้อะ อยากได้อยากได้อยากได้
นั่นน่ะ อยากได้กระเด็ดเอา
ต้อนรับพี่เจเน็ตเขียวอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีค่ะ
สาวดำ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 
น้อยใจตัวเองเหลืออันนา ตกเป็นทาสความรักมันหนักสมอง ตกหลุมรักพ่อคุณน้ำตานองสุดเศร้ามองน้องน้ำตาเหมือนกาดำดำหรือแล หรือแลขอให้แลนะพี่ใจบ่ดำดอกพี่ ดอกพี่ยติน้องพี่เอ้ยพี่ยาเยย ยาเยยมาตั้งแต่นางดำขันได้มาสักคำยาแต่น้ำสิตามบ่เมื่อบานอ้าว โอ้ยไปพอแล้ว
ขอบคุณแถวตรงแยกย้ายกันไปบริการแขก ปลอดภัยนะครับปลอดภัย
ปลอดภัยค่ะปลอดภัยค่ะ
ทำงานกันได้ ภารกิจของเราวันนี้พี่
ครับ
ทราบข่าวว่าพี่ก็เปิดร้านอาหารเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับร้านก๋วยเตี๋ยวครับร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊เขียวเตี๋ยวเรือ
จะต้องเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยแน่นอน
อุ้ยอร่อยแน่นอนครับ
และผมก็มีพอมีร้านอาหารผมอยากพาพี่ เราทำอาหารไปแจกพี่น้องในชุมชนกัน
ได้
แต่วันนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่า
เขาก็ไม่รู้กัน
อาหารที่เราจะนำไปแจกวันนี้ก็จะมีหนึ่ง ต้มแซ่บไก่ใบมะขามอ่อน
เฮ้ยชอบชอบชอบ
แล้วก็นี่ หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว
สามข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมู
ซึ่งทำง่ายๆง่ายมากๆเลยเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปลุย
อ่ะ
ให้พี่โชว์ฝีมือหน่อยนะพี่นะ
ได้เลย
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่า
ครับ
พี่เจเนเขียวเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงและตอนนี้ทำอะไรอยู่
ทำยังอยู่ ทุกครับ
วันนี้ได้สนุกกันแน่เดี๋ยวเราไปทำอะไรอร่อยกินกันดีกว่าครับไป
ได้ค่ะ ไปค่ะไปครับ
หมูหมัก
หมู
เราจะทอดหมูหมักซึ่งไม่ใช่หมูแดดเดียวมันจะมีเขาเรียกว่าความอร่อยโดยที่ไม่ต้องตากแดดแต่เราจะเอาหมูหมักเนี่ยเป็นหมูซึ่งติดมันนิดๆแต่ว่าก็มีเนื้อเยอะกว่ามันนะฮะนี่ประมาณอย่างนี้นะฮะนี่อันดับแรกคือหมักหมูก่อนนะพี่
อ่า อ่า ครับเอามายังไง
เคล็ดลับความอร่อยครับพี่ง่ายๆนี่ขนออร่อยชัวร์สูตรใหม่นะครับนี่อันนี้ผมใช้เป็นรสหมูนะครับที่เราจะหมักหมูเพื่อจะทอดนะครับ
หมักหมูต้องรสหมูค่ะ
นี่ก็คืออร่อยชัวร์กว่า12 เมนูนะครับผัดทอดยำย่างแกงต้มตุ๋นและอื่นๆนะครับโอ้โหสารพัดเมนูเลย
โอ้ ทำได้เยอะทำได้เยอะ
ง่ายๆเอ้าพี่
โอ้ใจร้อน ใจร้อนแล้วใจร้อนแล้วฉีกง่ายด้วย นี่ไงใส่เลยค่ะคุณ
มาโรยเข้าไปอันนี้หมูขนาดประมาณ20 โลถึงไหมเนี่ยประมาณ20 โลนะ
น่าจะนะ
ใส่ประมาณครึ่งนึงพี่
เป็นไงนะ อืม ได้ไหม
หมักไว้ก่อนสักหน่อยแล้วเราค่อยไปทอดนะครับผู้ชมฮะ
ครับ
น่าจะได้แล้วครับ นี่
เอาเมนูสอง
วันที่สองเราจะทำไหมนี่ครับ
อะไรคะ
ต้มไก่ใบมะขามอ่อนครับพี่เขียวครับ
ตะไคร้ข่าตะไคร้ลงก่อนเด้อ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดจ้าข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้น้ำหอมก่อนเนอะ ก้อนหนึ่งเลย
เคล็ดลับความอร่อยของเราอีกแล้วครับนี่ฮะขนมอร่อยชัวร์สูตรใหม่นะครับมีทั้งรสหมูแล้วก็รสไก่นะครับ
แน่
ต้มยำไก่ต้องใส่รสอะไร
รสไก่จ้า
รสไก่นะครับนี่ อันนี้มีทั้งซองเล็กแล้วก็ซองใหญ่นะครับเอาไปเลยสองซอง
ใส่ ครับใส่เลยค่ะใส่เลยจ้าสองซองหม้อใหญ่นี่
นี่เหมาะสำหรับคนที่เบื่ออาหารรสเดิมๆนะครับถ้าเรา อยากเปลี่ยนรสชาติอาหารลองดูนะครับคนออร่อยชัวร์สูตรใหม่นะฮะผู้ชมครับหอมเครื่องเทศเนี่ยอยู่ตรงนี้หอมเครื่องเทศกลิ่นขึ้นมาเลยนี่น่าอร่อยมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะถ้าเป็นรสหมูก็จะมีส่วนผสมของหมูเข้าไปด้วยถ้าเป็นรสไก่ก็จะมีส่วนผสมของเนื้อไก่เข้าไป
หอมขึ้นมากินฟุ้งมาเลย ผสมเนื้อไก่ด้วย
รสชาตินี่นัวแน่นอนครับ
โอ้ยอธิบายแล้วนี่ได้กินยังถาโดนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอ้า
ได้กินยังเนี่ย
อะไรครับ
อันนี้
ผม
คนรอรับบริจาควะค่ะ
ไม่ใช่ครับแต่ผมถ่ากินครับ
อะไรนะครับ
ค่ะ
ถ่ากิน
คุณมาถ่ากิน
ครับผม
มันยังไม่เสร็จครับพี่ครับ
โอ้ยมันโดนเลยเนี่ย
พี่ต๋องชวนชื่น
อันนี้พี่ต๋องสิชอยโอ้ไม่ใช่
ต๋องชวนชื่นโจอีกาน่า
กาน่า
ไฟปล่อยไฟ
ยายสอน
ยายสอนยายสอน
ยามา
อันนี้
ยายมาด้วย
มานี่คือจะมาชิมรสชาติอาหารหรือจะมารับของแจก
มาสองอย่าง
สองกรณี
มันยังไม่แล้ว
ยังไม่เสร็จ
มันยังไม่เสร็จ
เอานัดคุณนัดตั้งแต่บ่ายโมงทำไมยังไม่เสร็จอ่ะ
มันก็ยังไม่เสร็จไง
ทำไมยังไม่เสร็จอ่ะบ่ายโมงแล้วนี่บ่ายสามแล้วนี่ บ่ายสามแล้ว
ของดีของดีของอร่อยต้องรอแป๊บนึงต้องรอแป๊บนึง
เขาไม่เรียกว่าแป๊บหนึ่งถ้าเป็นภาษาแอฟริกาเขาเรียกว่าแป๊บยาว นี่ไม่ใช่แป๊บหนึ่งครับ
ไปเชิญ
เดี๋ยวขอถามนะครับทำไมคุณดำจัง
ดำพ่อมันสิไม่เกี่ยว แล้วผมไม่กินหมูเนี่ยมีอะไรที่จะให้กินไหมครับ
มีวันนี้ผมมีต้มไก่ใบมะขามอ่อน ใช่นี่ขนมอร่อยชัวร์รสไก่ใส่ต้มไก่
เอาแบบนี้ผู้ใดเฮ็ดกระแซบตัวนี้
ใครทำก็อร่อยพี่ใครทำก็อร่อย
ของเขาดี
เอาแล้วต้องเอาแล้ว
นี่ขอเอาไปได้ไหม ขอไปคนละคน
ไอ้โจ้มึงพาเพื่อนๆมึงไปก่อนเลย
เอายายของนะลูกละโอ้ยยังให้ยายชอยบ่
มายายมาสวยๆอย่างยายต้องยืนหน้าเตาจ้ะ
ยายไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะลูก
มากับใครคะ
มากับตา ตาหลิว
โอ้
ย
เฮ้ย
มาแล้วได้
ได้ตัวนี้โอ้เด็กใครไปอยู่กับเจเน็ตเขียวไหม
ต้มไก่
แกงไก่แกงไก่อ่ะค่อยๆเด้อโอ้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 
ซาซาไป
อุ้ยหอมด้วยนี่หอมด้วยนี่อุ้ยสีกำลังเริ่มสวยแล้วยายเอ้ย
เราจะใส่ห่อพร้อมกับข้าวเหนียวนะครับเป็นชุดไปให้เลยนะครับ
อะไรนุ่มๆเนี่ย หมูกับผงคนอเท่านั้นนะแล้วก็ใส่ใจเราเข้าไป โอ้ยแซ่บ
อ๋อ
ใส่มะเขือธรรมะ
เทเลยเทเลย
ใส่มะเขือธรรมะอะไรมะเขือธรรมะ
ครึ่งหนึ่ง
สุกแล้ว
นี่แหละครับอีกทีเด็ดครับต้มไก่ใบมะขามอ่อนแล้วก็ใส่ใบมะขามตามไป ใบมะขามอ่อน
มะขามอ่อนค่ะ
หอมหอม
ข้าวผัดหมู
ได้แล้วนะ
ขอให้หมูสุกก่อน
ใส่เลย โอ้โหโอ้ยขัวเลยขัวเลยให้ถึงพื้นถึง
ข้าวผัดนี่ทำง่ายมากนะผู้ชมนะทำง่ายมากคือ น้ำมันกระเทียมใส่หมูเข้าไปก็คั่วหมูให้สุกแล้วก็ตามด้วยไข่
ข้าว
เคล็ดลับความอร่อยของเรานะครับนี่คนออร่อยชัวร์นะครับสูตรใหม่รสหมูนะครับใส่เข้าไปเลย
โรยเลยจ้าโรยเลยโรยเลยโรยเลยโรยโรยเนี่ยใส่จ้าใช่
เสร็จทั้ง3เมนูแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดหมู หมูทอดนะแล้วก็ต้มยำไก่ใบมะขามนะครับเดี๋ยวเราจะจัดและไปนั่งคุยกันกับพี่เจเนเขียวนะครับเราอยากรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ที่ผ่านมาเป็นยังไงชีวิตเขาเป็นยังไง ถึงได้มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ส่วนทีมงานนะครับก็จะแพ็คใส่กล่องไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว ก็จะใส่กับหมูทอด
แกงไก่
ข้าวแกงไอ้ต้มไก่ใบมะขามก็จะใส่ถุงแล้วก็
มะขาม
มีข้าวสวยไปด้วยแล้วก็ส่วนข้าวผัดก็จะมีอีกต่างหากวันนี้เรามี3อย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชิมกันครับ เอาละครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาลองชิมกันดูว่าฝีมือ จะเป็นยังไงครับ อันนี้เอาข้าวก่อน
กินข้าวหน้าตาดีใช่ไหมข้าวสวย
นี่ข้าวหน้าตาดี
เฮ้ย
มา พี่
มุมมามขอบคุณครับไหนดูสิกินข้าวผัดกัน
ได้ปะ
ไม่ต้องพริกน้ำปลาก็ได้ ง่าพอดีเลย กินหอมเยอะๆเนี่ยหอม
นัวนัวนัว หมูก็อร่อย ต้มแซ่บต้มแซ่บ
นี่มันยังไม่แตกแต่จริง ไอ้มะขามเปียกค่อยเนาะเนี่ย
ได้ครับต้มไก่ใบมะขามอ่อน
หอมใบมะขามเนาะสือ เนี่ย โอ้ดู
อืม
อ๋อ
รสชาตินัว
นี่ไง นี่ไง
ผมว่าใครทำก็อร่อย ต้องขอบคุณคนออร่อยชัวร์สูตรใหม่นะครับใครทำก็อร่อยรสชาติก็อร่อยนะครับต้องขอบคุณคนออร่อยชัวร์สูตรใหม่นะครับมีทั้งรสไก่รสหมู ครับ
เนื้อหมูแท้ๆ
เนื้อหมูเนื้อไก่แท้ๆเลยนะฮะฝากกันไปด้วยนะครับผู้ชมครับรสชาติเข้มข้นมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับหอมกลิ่นสมุนไพรหอมกลิ่นเครื่องเทศมากๆต้องลองนะฮะต้องลองเมื่อก่อนพี่เป็นนักก๊อปปี้โชว์ใช่ไหม
ครับอยู่วงพี่ตังอยู่วงพี่ตัง
อยู่กับวงพี่ไมเคิลต่างมาก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็แยกวงออกไป
แยกวงพี่ตังแยกพี่ตังไปออกฮอทด็อก
คืออะไร
พี่ตังไปเป็นศิลปินเดี่ยว
อ๋อมาอยู่ด้วยกันนานไหมครับพี่
อยู่ปีเดียว
อยู่ปีเดียว
ปีหนึ่งพี่ตังก็ทำเพลงฮอทด็อก ซัดเราให้ถึงตาย
อ๋อ พูดได้ว่าพี่อยู่ในวงการเล่น ก๊อปปี้เหมือนกันไหม
แมนค่ะ
อ๋อ
พี่ก็พี่ตอนแรกพี่ยังไม่ได้ก๊อปปี้เพราะอยู่วงพี่ตังน่ะพอพี่ตังออกปั๊บพี่ก็แก็บก๊อปปี้เลย
คือเป็นนักร้องมุกอ่ะเขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหม่ร้องไปแล้วก็
ใช ใช่
entertain ไปตลกไปด้วยเนี่ย
entertain ลองไปคุยไปค่ะ
แล้วก็ มาโลดแล่นในวงการบันเทิงยังไงจากดนตรีที่จากนักแสดงนักร้องที่เล่นหรือว่าเป็นนักร้องมุกอ่ะเข้ามาเล่นหนังเล่นละครได้ยังไงพี่
พี่ไปอยู่พัทยาไปอยู่พัทยา แล้วก็ช่วงนั้นรู้สึกจะ หนังพระศรีสุริโยไทยหนังใหญ่นะ
ครับครับ
ออกภาคแรกเลยแล้วเราก็แต่งชุดร้อง you know ชอบร้องเป็นภาษาอังกฤษผสมภาษาไทย
ครับ
อยู่ที่พัทยา
อ๋อ
เป็นการโชว์แล้วที่นี่คนส่งเทปเข้าไปในรายการตี 10
อ๋อ
จากผู้คนทางบ้านอะไรอย่างนี้นะ ก็ไปออกตี 10ก่อน
ครับ
ทีนี้ตอนหลังก็ได้มาเล่นเกมโชว์แล้วไปเจอพี่หม่ำ
พี่หม่ำเลยชอบ
พี่หม่ำเลยบอกว่าเดี๋ยวไปเป็นนางเอกเล่นคู่พี่เลย
นางเอก100 ล้านนะครับภาพยนตร์เรื่องแยมยโสธรฉากเงินล้านก็คือฉากที่ถีบตกน้ำมาแหละโอ้เป็น teaser แล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกที่100 ล้านพี่หม่ำเลย
ข่มขืน
ข่มขืนด้วยไปดูนิดนึงฉากข่มขืนยังไง
เห็นคางคก featuring กันแล้วก็เกิดอารมณ์พี่หม่ำ แยม
พี่เจย
ใจทนไม่ไหวแล้ว
นี่แหละคือฉาก100 ล้านในหนังแยมยโสธรเลยหลังจากนั้นก็ได้เล่นหนังเล่นละครอะไรเรื่อยๆมาละครจะเห็นบ่อยมากโด่งดังแล้วก็ร่ำรวยจนล่าสุด มีข่าวเรื่องไปทำรีสอร์ทอยู่ที่จังหวัดอะไรเกาะช้างใช่ไหม คิดยังไงพี่ไปทำยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยเป็นประสบการณ์
ไปทำแบบดุยๆค่ะ
ลงทุนไปเยอะไหมพี่
เกือบ10 ล้านเนี่ย
เกือบ10 ล้านเหรอ
ได้ประมาณ6 ล้าน ขายคืนขายให้เพื่อนทำให้เพื่อนทำนี่เพื่อนยังติดหนี้อยู่2 ล้าน
อ๋อ
ใช่ยังให้ไม่หมดยังให้เรา
ลงทุนไป10 กว่าล้านแต่ว่าขายได้ประมาณ6 ล้าน
กว่าแต่นี่เพื่อนก็ให้ที่ที่โคราชมาเราก็เก็บเอาไว้
อ๋อเพื่อน
แต่บอแม่น12 ไร่ในของเรา
มันผิดพลาดอะไรพี่ตอนนั้นอยากทราบว่า
พี่ว่าไม่ได้เรียนรู้เรื่องธุรกิจนะ เราทำเสร็จปั๊บเราให้คนอื่นไปดู
ครับปัจจุบันนี้ก็
ปัจจุบันทำไร่
ทำไร่อยู่ที่โคราชด้วยกี่ไร่นะพี่
12 ไร่
12 ไร่นอกจากนั้นก็ยังเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านอะไรนะ
เจเน็ตเขียวเตี๋ยวเรือ
นี่
เตี๋ยวยำตำตำยำเตี๋ยวเขียวเสิร์ฟเอง
นี่เดี๋ยวใครอยากชิมก็ต้องไปชิมกันมีในเพจนี้นะ
ในเพจเจเน็ตเขียวเลยค่ะรับรองอาหารแต่ละอย่างหน้าตาอาจจะไม่ละมุนแต่ดูแลคุณยิ่งกว่าประกันภัย
เฮ้ย
แวะเหรอ
ก็ตรมาตรองกินกันมาแน่ ตรองกินกันมาแน่
แปลว่ามาลองกินนะ
มาลองกินมันกันแน่ ลองชิมให้หน่อยพี่
พี่ต๋องอร่อยมากเลยพี่ต๋อง
นี่นะผมจะชิมนะครับฝีมือน้องสาวผมจิ๋มใช่ไหม
จิม
คนที่ไหน สุดใหม่ด้วยอุ้ยตายนึกถึงหน้าเมีย
จับเลย มันนัวมากเลยนะ นี่นุ่มด้วยหมักไอ้ขนอนี่ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับขนอรสหมูเนี่ยเป็นเหมือน กินแบบหมูแบบ
แมน
เนื้อหมูแบบหนึบๆเลย
ที่แอฟริกานี่มีหมูไหม
หมูพ่อมันดิ
ผมมีเมนูพิเศษให้ประจำร้านใครมาต้องสั่งเมนูนี้
นี่ครับ
ผมอยากให้คุณชิมด้วยเอามา
เอาดีมาด้วย
ครับ นี่เป็น signature อันนี้สุกแล้วนะอันนี้สุกแล้ว
อย่าบอกว่าอันนั้นนะ
ดีต้มแล้ว
ไหนๆก็ปล่อยไฟก็รับแทน
เป็นไงผมอำลำ
รู้ครับที่เราคุณแกล้งผมอย่างเงี้ย
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
ดีที่นี่ถ้าแตกแต่ขมขึ้นตาเลย
นั่นไง
ดีปรุงดีปรุง เดินพี่กินเขียวนะครับชิมดี
โอ้โห
อีนี่บอก
เป็นไง
โอ้แล้วเนี่ยมีจับจมูกด้วย
คนฉลาด
มีจับจมูก
ด้วย
กี่ริ้วแล้วก็ใส่
เขาเรียกอะไรนะ3 กี่พัน
30 กี่พันตับ
เนี่ยคำใหญ่ๆอย่างนี้นี่จริง ๆ แล้วเจ้าของร้านเขาไม่กินหรอกครับเขาจะให้ ผู้ดำเนินรายการ
เอาแล้วแขกรับเชิญล่ะ
อุตส่าห์
โอ้ตายตาย
3,000 กีบพันตับอะไรวะ
พี่น้องครับ
นี่ให้กับ
แหละ อร่อย
ใจ
โอ้โห มันนุ่มในปาก
เอาเนี่ยนะเอานี่ไปแล้วขอจอต่อย
มันจิ้มนะ
ไม่มีรสดี
เราไม่ถึงท่อนเป็นไง
นัว
จัง
ว้า
กินแบบไหน
นี่ฮะลองเบิ่งได้พี่น้อง
เอาไปขายละเอียด
โอ้นี่
คือมันขมอยู่แล้วไง
นี่บอกให้
นั่นบอก
ดีแล้วก็ตุ้ย
เรามาลุ้นช่วยกันครับ
ต้อยต้อยตุ้ยตุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สมุนไพรสมุนไพร
ที่คุณอีทบอกว่า
เข้าพี่
เห็นว่า
เล็กๆเล็กๆ
แย่งอะไรมือแล้ว
ผมก็ใส่กระเทียมด้วย
ลักษณะเหมือนโจอี้อยากเลยเนี่ย
ไม่ใช่อยากแค่ตกใจแล้วก็แปลกใจ
สบาย
นะอะไรนะ
ครับ
ยุ้มเลยลูกยุ้มลูก
แล้วก็
ฮึบโอ้ วันนี้ผมจะเอาของเนี่ยไปแจกชาวบ้านแจกพี่ๆน้องๆก่อน เดี๋ยวเราไปแจกข้าวกันนะพี่น้องเด้อ ครับฝากพี่ๆทุกคนหน่อยขอบคุณมากครับ เอาไหมเอาไหมเอาข้าวไปเลยนั่นแหละ ไปก่อน ครับเอาไหมเอาไหมเอา ไปรถติดไปเลย ฝากข้าวกินหน่อย
แจกอะไรอ่ะขอบคุณค่ะ
ข้าวหมูทอดนะ ไป ครับผม เอาอีกพ่อวะ โอเคไอ้ ฝากหน่อย ครับ จะโล่งตรงไกลครับไก่เนื้อทอด ครับไอ้
ขอบคุณมากมายครับ
ฝากหน่อยพี่
ขอให้รวยๆครับ
ครับผม
โอ้โหดาราเว้ย
ต้มไก่ต้มไก่ครับ แจกฟรีครับพี่เดี๋ยวนะ
ถ่ายรูปหน่อยเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
เขาพักแจก
ขอให้รวยๆเด้อ
ครับ พี่ข้าวหมูทอดข้าวหมูทอดกับต้มไก่นะพี่แบ่งๆกันหยิบไปได้เลยครับ สองสามกล่องได้ครับแจกฟรีครับแจกฟรีทำข้าวนะครับ มีข้าวผัดเนื้อทอดต้มไก่นี่ต้มไก่กินได้ ครับ ภารกิจวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับขอบคุณขอให้มีความสุขทุกคนโอ
ฝากให้ไป้ชิมค่ะ
ไปแล้วโอ้ขอบคุณมากมากครับ
หมูทอดค่ะหมูทอดเราแซ่บ
โอ้ ยน่ารักมากมากเลย
แซ่บนัว
อ่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับคนไทยรักกันช่วยเหลือกันนะครับ ความอร่อยในวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับนี่ฮะขนมอร่อยชัวร์ผงปรุงรสสูตรใหม่นะครับมีรสไก่แล้วก็รสหมูนะครับหาซื้อได้ง่ายๆที่ร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าร้านค้าใกล้บ้านคุณนะครับผู้ชมครับนี่ เอาหลังจากนี้
ครับ
ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่มาร่วมกันชิมนะครับ
เอาล่ำลาช่องสะแตกแดกตับกับเทปนี้กับรูปแบบของกรลำลาไอ้เนี้ยสองคนมา
หมอลำ
อาวสานสุดสิ้นลำทางยาวสิได้โอสู่ทางลา แล้วพี่น้องฉลองให้บ่เครื่องคืน ยังเว้น
ต่อ
บ่เส้นเนียมบันนี่ก็บ่โซโลนี่วันนอ นี่บันเซนี่ไม่ได้เสลสกับเด็กนอนี่เนาะ
สวย
นอนี่มอสีว่าคนละมีสีหัวก็มีนี่ขอสีนิ่งโคมนี่ปวดเซนี่
เดี๋ยว ภาษาจีนไม่ใช่เหรอ
นี่ภาษาแอฟริกาครับ นี่หัวซ้อนนี่หัวควันนี่อะไรเงี้ย
มันแปลว่าอะไรบ่อซ่อนนี้
มาจะขอให้มีความสุขขอซ้อนนี่ขอให้มีความสุขขอให้เจริญเจริญขอซ้อนนี่นี่ขอซ่อนตีนมีหมดครับ ขอซ่อนตีนมาสิรักทุกคน
ขอส้นตีนนี่แปลว่ารักทุกคน
รักทุกคนครับ
ประเทศคุณขอส้นตีนนี่แปลว่ารักทุกคน
ใช่ฉันจะบอกว่าฉันรักเธอก็น่าส้นตีน
น่าสุด
จริง
โอ้ยน่ารักจังเลยน่าส้นตีน เอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับพี่ครับขอบคุณครับ
คุณมาที่หอเสนมีนี่ขอมาซีนี่ว่าขอกันมีนี่